อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับ
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ครับลิงกินเอาของเล่นของอิมัดมาเอามา
ไม่ได้ครับ
อิมัดอยากเป็นหมอมาเลย
ไม่ได้ครับ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ครับ
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ครับ
วะบะเราะกาตุฮ์ครับ
โอ้หิมะลิงกิตกำลังทำอะไรกันอยู่เข้ารายการบอกตัวน้อยนะครับ
โอ้
โอ
ต้องแย่งของเล่น
้
แย่งของเล่น
อยู่ครับ
ไม่ได้ครับ
กันอยู่ครับหิมะกับลิงกิตไม่ต้องแย่งกันเลยวางของเล่นไว้ก่อนเลยนะครับแล้วก็ทักทายกับน้องๆที่ติดตามรับชมรายการทางบ้านก่อนให้สลามมาพร้อมกันเลยครับ
ครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ครับ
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 ผมวะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ครับรับสลามแทนน้องๆนะครับวันนี้หิมะลิงกิตครับวันนี้ของเล่นเนี่ยมาเยอะแยะเลยครับที่พี่คนดีบอกว่าไม่ต้องแย่งกันเนี่ยนะครับเพราะว่าวันนี้นะครับเราได้ของรางวัลนะครับที่มีผู้ใหญ่ใจดีนะครับได้บริจาคกันเข้ามานะครับเยอะแยะมากมายเลยนะครับอันแรกให้โชว์ให้เห็นก่อนเลยนะครับอันนี้นะครับเป็นชุดเครื่องครัวนะครับ
โอ
โอ้
โอ้มีมีดมีตะหลิวมีอะไรเยอะแยะไปหมดเลยนะครับน้องๆผู้หญิงคงจะชอบกันนะครับส่วนน้องๆผู้ชายก็อย่าเสียใจไปนะครับเพราะว่าเรามีนี่นะครับเป็นชุดเครื่องมือช่าง
้
โอ
นะครับมีทั้งเลื่อยทั้งประแจนะครับมีไขควงอะไรเยอะแยะมากมายเลยนะครับน้องๆก็จะไปฝึกการเป็นช่างกันแล้วล่ะครับ
้
อะไรเหรอครับไข่คงอะครับพี่บุคอรี
ไขควง เป็นภาษาผู้ใหญ่กันเขาชอบพูด
อ๋
โอ
อย่างเงี้ยนะครับ
อ
้
นะครับอันนี้ก็เป็นอุปกรณ์ช่างอีกอันหนึ่งนะครับแล้วก็จะมีตัวต่อนะลักษณะเป็นแบบนี้นะครับ
ตัวต่อ
โอ
แล้วก็มีเครื่องมือเหมือนเป็นเครื่องมือแพทย์
้ นี่คร
โอ
นะครับเป็
ับ
้
นชุดคุณหมอตัวน้อยอยู่ที่หิมะนะครับแล้วก็มีเครื่องมือที่เป็นของผู้ชายอีกอันหนึ่งนะครับน้องๆที่ติดตามรับชมรายการเบาตัวน้อยนะครับในทุกสัปดาห์นะครับหิมะลิงกิตครับ
ที่มัดถืออยู่ครับ ครับ
เราก็จะมี
ครับ
เขาเรียกว่าเป็นการแจกของนะครับในทุกๆวันศุกร์เลยนะครับวันศุกร์ให้เป็นวันศุกร์จริงๆ
โอ้ฮัมดุลิลละครับ
นะครับให้น้องๆ
อัลฮัมดุลิลลาห์ครับ
ได้มีความสุขนะครับในวันอีดของสัปดาห์ในแต่ละวันอินชาอัลลอฮ์นะครับทางรายการของเรานะครับก็ยังคงได้รับการสนับสนุนจากผู้ใหญ่ใจดีอย่างต่อเนื่องนะครับให้ของรางวัลเนี่ยมาให้กับพวกเรานะครับหรือว่าบางคนเนี่ยนะครับอาจจะนึกไม่ออกว่าจะซื้อของรางวัลอะไรดีนะครับก็สามารถสนับสนุนเป็นเงินทุนได้เหมือนกันเพราะมี
โอ้ได้
โอ้
ผู้ใหญ่
ครับฮัม
ได้ครับ
บางคนเนี่ยนะครับก็เจอหน้าแล้วก็ควักให้เลยแล้วก็บอกว่าเอาไปซื้อของรางวัลให้กับเด็กๆด้วย
ดุลิลละครับ โอ
โอ้ดีมากเลย
อ๋อนะครับ
้
ครับ
ของรางวัลเราเลยเยอะแยะมากมายเลยันะครับเราก็จะทยอยนะครับเอามาแจกกับน้องๆในแต่ละสัปดาห์นะครับคือถ้าพูดเยอะนะครับเวลาที่จะถามตอบก็จะน้อยลงนะครับงั้นช่วงนี้นะครับน้องๆที่ติดตามรับชมรายการเบาตัวน้อยทางบ้านอยากจะได้ของรางวัลตรงนี้ไปนะครับหรือโทรมามีส่วนร่วมไม่อยากได้รางวัลก็ไม่เป็นไร
ฮัมดุลิลละคร บ ใช่ครับ ได้ครับเดี๋ยว
แต่ตอนนี้มี
ได้ครับ
หิมันเอาเองครับ
สายสดสายแรกเข้ามาแล้วครับตัดสายสดมาพูดคุยกันได้เลยครับ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ครับ
สลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับ
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
โอ
โอ้เสียงดัง
ค่ะ
คร้
ชัดเจนั
บ
เสียงดังฟังชัดอย่างนี้
มากเลยครับ โอ
ใครครับเนี่ย
นะครับน้อง นัจเจมี่แน่ๆเลยถูกต้องไหมครับ
้
ถูกค่ะ
ถูกต้อ
ถูกต้องเยี่ยมไป
ถูกต้อง
ง
เลยหิมะลิงกิตครับวันนี้น้องเจมี่นะครับไม่อยากได้รางวัลหรอกแต่อยากจะโทรมามีส่วนร่วมเฉย
ครับ โอ
โอ้
งั้น้ให้มาได้ไหมครับ
ๆใช่หรือเปล่าครับน้องเจมี่ใช่ไหมครับ
ลิงกิตอยากได้อะครับ
น้องเจมี่ต้องไปนั่งนึกคำตอบไปแหละเอ๊ะจะตอบยังไงดีนะให้ไม่ให้หนูเนี่ยดูแย่ไปนะครับเอาอย่างนี้น้องเจมี่ครับรางวัลจะได้อยากได้หรือไม่อยากได้ไม่รู้แหละเราจะแจกนะครับส่วนน้องจะเอาไปจัดการไม่อยากได้แล้วเอาไปแบ่งให้กับเพื่อนๆเนี่ยก็ได้เหมือนกัน
<laughs> ครับ อีมันก็ได้นะครับอีมันอยาก
นะครับ
ลิงกิ
ได้
แบ่งให้หิมะหรือลิงกิตก็ได้เหมือนกันนะครับแล้วครับน้องเจมี่ครับวันนี้คำถามเช่นเคยนะครับเราก็จะเอาจากเรื่องราวที่เราได้นำเสนอกันไปในสัปดาห์นี้ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันพฤหัสบดีนะครับเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยนะครับสัปดาห์นี้ที่เรานำเสนอกันไปเป็นเรื่องเกี่ยวกับรักนบี
ตก็อยากได้นะครับ
รักนบีใช่
รักนบี
นะครับน้องเจมี่จำ
ครับรักนบี
อ๋อ
ชื่อตอนได้บ้างหรือเปล่าครับจำได้ไหมครับ
ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกครับ
จำได้ไหมครับ
ได้ จำได้ค่ะ
จำได้เหรอครับ
จำได้โอ
ได้โอ
เอาอย่างนี้น้องเจมี่
้
้
เลือกคำถามกันเลยดีกว่าครับว่าเราเนี่ยมีคำถามอยู่ทั้งหมด4คำถามด้วยกันนะครับคำถามที่1 2แล้วก็3แล้วก็4นะครับแต่รางวัลมาเยอะเนี่ยเราจะมีคำถามอื่นๆอีกถ้าหากว่าเวลายังทันอยู่นะครับเอาละครับน้องเจมี่ครับเข้าสู่คำถามกันเลยน้องเจมี่เลือกที่จะเอาคำถามไหนเพื่อที่น้องจะได้ตอบคำถามครับมีทั้งหมด1
ครับอินชาอัลลอฮ์ครับ
2 3แล้วก็4ครับเชิญเลยครับ คำถามไหนดีครับ
สามค่ะ
คำถามที่3นะครับรบกวนพี่ทีมงาน TMCR นะครับขึ้นมาที่หน้าจอของน้องๆหน่อยดีกว่าว่าเอ๊ะคำถามที่น้องเจมี่ได้เลือกมามันยากไหมขึ้นมาที่หน้าจอของน้องๆท่านผู้ชมแล้วนะครับเป็นอายะกุรอานนะครับที่พูดถึงชื่อ
โอ้
ขึ้นมาแล้วเหรอ
ตอนอะไรนะรักอัลลอฮ์ตามนบีนะครับน้องเจมี่ครับรักอัลลอฮ์ตามนบีนะครับมีอายะกุรอานขึ้นอยู่ที่หน้าจอแล้วให้พี่คนนี้อ่านก่อนหรือว่าน้องเจมี่จะตอบเลยครับ ตอบเลยไหมครับ
การคอนอ่านก่อนค่ะ
อ่านก่อนนะครับเอาละครับตั้งัใจฟังนะครับอะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีมเป็นอายะกุรอานนะครับกุลอินกุนตุมตุฮิบบูนัลลอฮะจุดๆ
อ่านก่อนคร บ
ยาวจังเลย
อันนี้เว้นไว้นะครับยุฮบิบกุมุลลอฮ์วะยักฟิรละกุมดุนูบะกุมวัลลอฮุกอฟูรุรเราะฮีมนะครับอันนี้เป็นภาษาอาหรับนะครับส่วนภาษาไทยนะครับบอกว่าจงกล่าวเถิดมุฮัมมัดว่า
โอ้ มา
หากพวกท่านรักอัลลอฮ์ก็จง
จุดจุดจุดมา
จุด อัลลอฮ์ก็จะทรงรักพวกท่านและจะทรงให้อภัยโทษแก่พวกท่านซึ่งเขาเรียกว่าโทษทั้งหลายของพวกท่านและอัลลอฮ์ก็เป็นผู้ทรงให้อภัยโทษผู้ทรงเมตตาเสมอด้วยนะครับน้องเจมี่ครับภาษาอาหรับภาษาไทยพร้อมที่จะตอบหรือยังครับ
พร้อมแล้วค่ะ
โอ้ตอบภาษาอาหรับหรือภาษาไทยครับ
ภาษาอาหรับครั
หรือทั้งสองอย่าง
ภาษาไทยก็ได้
บ
เลย
ครับ
ว่ายังไงครับ
ภาษาไทยก่อนค่ะ
เป็นภาษาไทยก่อนเอาว่ามาเลยครับน้องเจมี่ครับก็จงอะไรครับหากว่าพวกท่านรักอัลลอฮ์ก็จงจุดๆตอบว่าอะไรครับ
ปฏิบัติตาม
จงปฏิบัติต
ปฏิบัติ
บัตต
ามโอ
ตาม
ามโอ้
ฉัน
จงปฏิบัติตามฉันนะครับหมายถึงปฏิบัติตามใครอะครับ
มาตามฉัน
ปฏิบัติตามนบีใช่ไหมครับ
ตามนบี
โอ้เก่งจังเลยน้องเจ
โอ
โอ้
้
มี่มาชาอัล
เก่งมาก
เก่ง
ลอฮ์
เล
มากเลยครับ
เอาละครับเอาละครับภาษาอาหรับแหละน้องเจมี่พอจะเดาได้ไหมอะครับ
ย
ฟัสบิอูน
อ๋อนะครับกุลอินกุนตุมตุฮิบบูนัลลอฮะฟัตตะบิอูนีใช่ไหมครับ
ฟัต ตาบิอุ
ใช่ค่ะ
โอ
ใช่ครับเหมือนมีเสียงสัญญาณแทรกเลยนะครับเอาละครับไปดูคำตอบกันเลยดีกว่าครับรบกวนทีมงานขึ้นคำเฉลยมาให้น้องดูหน่อยว่าคำตอบที่น้องตอบมาถูกต้องหรือเปล่ากุลอินกุนตุมตุฮิบบูนัลลอฮะฟัตตะบิอูนีโอ้มาชาอัลลอฮ์
้ โอ้มาชาอัลลอ
มาชาอัลล
น้องเจมี่เก่ง
ฮ์ครับเก่งมาก
อฮ์
มากๆ
มาก
เก่งมากเลย
เลยนะครับ
เลยโอ
ครับ
ส่วนภาษาไทย้นะครับหากพวกท่านรักอัลลอฮ์ก็จงปฏิบัติตามฉันโอ้นี่ก็เก่งเหมือนกันตอบถูกทั้งภาษาไทยภาษาอาหรับเลยนะครับถ้ามีภาษาอังกฤษฝรั่งเศสอีกหรือภาษามาลายูเนี่ยน้องเจมี่ก็ตอบได้อีกแหละ
โอ้ โอ
โอ้
นะครับ
มาชาอัลลอ
้มาชาอัลล
เพราะว่าได้
ฮ์
อฮ์
คุณพ่อคุณแม่นะครับคอยให้กำลังใจอยู่เบื้องหลังนะครับและแนะนำสิ่งที่ดีๆให้กับน้องด้วยเอาละครับน้องเจมี่ครับของรางวัลเยอะแยะมากมายเลยเอาชิ้นไหนดีครับ มีเครื่องครัวพี่อุครีพูดแล้วกันนะครับมีเครื่องครัวแล้วก็มีชุดคุณหมอนะครับ
ชุดคุณหมออยู่ที่มาร์ทครับ
อ๋อนะครับแล้วก็เป็นเหมือนตัวต่อเนี่ยนะครับแบบนี้นะครับไม่รู้น้องเจมี่จะเลือกแบบไหนดีครับ
อื ม
เลือกไม่ถูกเลยใช่ไหม
เอาไปต่อ
เอาตัว
ตัว
อ๋อตัว
ต่อ
ต่อ
ต่อโอ
นะครับอันนี้เก็บไว้ให้น้องเจมี่เลยนะครับแยกไว้ต่างหากเลยนะครับขอบคุณน้องเจมี่มากเลยเดี๋ยวยังให้เพื่อนๆโทรมาอีกนะครับ
้
ค่ะ
ครับญะซากิลลาฮุค็อยรอนครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ครับ
มาจะเก็บแล้ว
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ
ครับผมจบไปอีกสายหนึ่งนะครับกับน้องนะจิมี่นะครับที่โทรมาสายแรกเป็นประจำเลยนะครับก็ได้รางวัลไปแล้วหิมะดิกิตครับน้องๆที่ติดตามรับชมรายการทางบ้านครับยังเหลือคำถามอีก
ครับ
3-4 คำถามด้วยกันนะครับถ้าหากว่ายังแจกรางวัลไม่หมดก็จะมีคำถามพิเศษเนี่ยมาถามกับน้องๆเหมือนกัน
อื
นะครับตอนนี้คำถามที่
ม
อืม
3ออกไปแล้วนะครับเหลือคำถามที่1 2และก็ 4 นะ
สะเอาสี่
สี่ครับ
ครับมีอยู่3 คำถามที่เหลือนะครับน้องๆที่ติดตามรับชมรายการอยากจะโทรมามีส่วนร่วมรีบโทรมานะครับไม่งั้นเนี่ยนะครับอาจจะหมดโอกาสในการนำเสนอข้อมูลดีๆนะครับและแน่นอนครับคำตอบของน้องๆเนี่ยเป็นเขาเรียกว่าเป็นผลบุญนะที่จะ
ใช่ครับโอ้โหมาจำผิดเลยที่ โอ
โอ
ติดตามน้องๆไปด้วยนะ
้ใช่
้
ครับเพราะว่า
ครับ
ใช่ครับ
จะเป็นตัวอย่างให้กับเพื่อนๆในการที่จะกล้าแสดงออกในการทำความดี เข้าใจหรือยังหิมะลิงกิตครับ
เข้าใจแล้วคร
เข้าใจแล้วครับ
หิมะลิงกิตตอบได้บ้างหรือเปล่า
ับ โอ
พี่คนทดสอ้บก่อนดีกว่าถ้าตอบได้เนี่ยนะครับเอารางวัลไปเลยพร้อมหรือ
อืม
อุ้ย
ยังครับ
จะดีเหรอ
จะดีเหรอ
พร้อม
พี่บุคอร
ครับ
แล้วรับสายีสดกันก่อนเลยกันครับมีสายสดมาช่วยไว้ก่อนนะครับเชิญเลยครับ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ครับ
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ
สลามอะลัย
โอ
โอ้ได้ยิน้เสียง้
โอ
รับสลามพร้อมเพรียงกันเลยครับใครกันบ้างแนะนำตัวกันหน่อยครับ
เหมือนกันหลายคนเล ย
ให้ทายค่ะ
โอ้โห
โอ้
โอ้
โ
ทายไม่ถูกก็แย่
ตาย
ห
แล้วเสียงอย่างเงี้ยนะครับครอบครัวมาสตูแน่ๆเลยถูกไหมครับ
มีมันมัง
ใช่ค่ะ
โอ้
ถูก
ใช่
ถูก
ต้อง
มาชาอัลลอฮ์
ต้องนะครับ
ด้วยโอ้มาชาอัลลอฮ์
หาย ไปนานเลยไม่รู้ว่าอพยพไปอยู่ไหนกันมาหรือเปล่าครับ
โอ้
ฝน
เปล่าค่ะ
อ๋อเปล่านะครับ
ตกแน่เลย
<laughs> ยังอยู่ที่เดิมนะครับเอาล่ะครับวันนี้น้องซิรินอยู่ในสายใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ครับน้องซิรินได้ติดตามรับชมรายการตลอดเลยหรือเปล่า
ตลอดเลยค่ะแต่ว่าการบ้านเยอะเลยไม่ได้โทรมาค่ะ
ได้ติดตามรับชมตลอด ครับผมครับผมถ้าติดตามรับชมต้ลอดอย่างนี้นะครับน่าจะมีสิทธิ์ลุ้นที่จะได้รับของรางวัลแน่ๆเลยนะครับแต่น้องซิรินอยากได้หรือเปล่าเพราะของรางวัลดูอาจจะเป็นของเด็กๆครับน้องซิรินครับ
โอ ไม่เป็นไรครับไม่มัดก็ได้ครับ
โอเคนะครับเอาละครับน้องซิรินให้เลือกคำถามเลยแล้วกันครับตอนนี้เหลือ1 3ไม่ใช่1 2แล้วก็4นะครับ1 2แล้วก็4ครับน้องซิรินเลือกคำถามไหนดีครับ
สี่ครับ
คำถามที่สองค่ะ
โอ
คำถามที่2 ครับรบกวน้ทีมงานขึ้นคำถามที่2มาเลยครับคำถามที่2จะยากกว่าคำถามที่แล้วหรือเปล่านะครับเอาละครับคำถามที่2ขึ้นมาที่หน้าจอของน้องๆท่านผู้ชมแล้วนะครับเป็นอายะกุรอานเช่นเดียวกันนะครับที่อยู่ในวันอังคารนะครับชื่อตอนในวันอังคารชื่อตอนว่ารักนบีทำ
คำถามที่สอง
ตาม
ตามน
ทำตาม
นบีคร
บี
นบีคร
นะ
ับ
ับ
ครับเอาละครับน้องซิรินครับเดี๋ยวยังไงฟังก่อนแล้วก็ตอบคำถามนะครับ
ค่ะ
คือนี่คือน่าจะตอบได้อยู่แล้วใช่ไหมครับเอาละครับไปดูอายะกุรอานในวันนี้กันเลยครับเป็นอายะที่อยู่ในคำถามที่2นะครับอะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรรจีมวะมาอาตากุมุรรอซูลุ จุดๆวะมานะฮากุมอันฮุฟันตะฮูสิ่งใดที่รอซูลได้นำมายังพวกเจ้าจงปฏิบัติตามและสิ่งใดหรืออันใดที่ท่านจุดๆก็จงละเว้นเสียโอ้ยากแน่เลยนะ
โอ
ยาก
ครับน้อง
้
มากเลยครับ
ซิรินพอจะเดาคำตอบนี้ได้หรือเปล่าครับ
ได้อยู่แล้ว
วะมาอาตากุมุรรอซูลุจุดๆวะมานะฮากุมอันฮุฟันตะฮูสิ่งใดที่รอซูลได้นำมาอย่างพวกเจ้าจงปฏิบัติตามและอันใดที่ท่านจุดๆก็จงละเว้นเสีย
ไม่ได้นำมา
โอ้
นะครับเอาเป็นเขาเรียกว่าเอาความหมายที่ใกล้เคียงก็ได้
โอ
นะครับอาจจะไม่
โอ
้
ต้องเป๊ะๆก็ได้นะครับพร้อมที่จะตอบหรือยังครับน้องซิรินครับ
้ ถูก
พร้อมแล้วค่ะ
พร้อมแล้วใช่ไหมครับตอบเป็นภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษดีครับ
มาลายูคร
ไม่ใช่ เป็นัภาษาไทยหรือเป็นภาษาอาหรับต่ออายะกุรอานหรือความหมายครับ
บ
ความหมายค่ะ
เอาความหมายก่อนนะครับเอาละครับความหมายและอันใดที่ท่านจุดๆก็จงละเว้นเสียหนูจะต่อคำช่องว่างนี้ว่ายังไงอะครับ
ไม่ได้นำมา
ไม่ได้นำมาหรืออะไรครับ
อ
หรืออะไรนะ
ืม อีกนิดหนึ่งนะ
ที่ตรงข้ามกับสิ่งที่ท่านรอซูลได้สั่งใช้ ตรงข้ามกับคำว่าสั่งใช้ครับ
ไม่ได้สั่งใช้
ตรงข้ามกับคำว่าสั่งใช้
อื ม
สั่งห้ามค่ะ
เช่น สั่งห้ามดูซิคำตอบของน้องจะถูกหรือเปล่าแล้วภาษาอาหรับจะตอบด้วยเลยหรือเปล่าครับ
โอ้
ได้ไหมครับภาษาอาหรับครับ
ได้ไหมนะ
ได้อยู่แล้ว
โอ้ให้กำลังใจกันขนาดนี้นะครับถ้าไม่ได้เนี่ยเสียกำลังใจแน่ๆเลยเอาละครับได้หรือเปล่าน้องซิรินไม่ได้ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าเราเลือกที่จะให้น้องตอบ1ใน2นี้หรือถ้าตอบได้ทั้ง 2เลยก็
อืม อืมใช่ครับ
เยี่ยมไปเลยครับได้ไหมครับน้องซิรินครับ
ไม่ได้
ไม่ได้นะครับเอาละครับไปดูคำเฉลยกันเลยครับว่ามาอาตากุมรอซูลุฟะคูซูฮุวะมานะฮากุมอันฮุฟันตะฮูนะครับช่องภาษาอาหรับอ่านว่าฟะคูซูฮุ
โอ้ บอก
นะครับแปล
บอก
รู้
ว่า
สู้
ครับ
จงปฏิบัติตามหรือจงยึดเอาสิ่งที่ท่านรอซูลนำมานะครับ
โอ
โอ
วะมานะ
้
้
ฮากุมอันฮุฟันตะฮูนะครับและอันใดที่ท่านได้ห้ามพวกเจ้าก็จงละเว้น
ละเว้น
ละเว้น
เสีย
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 ครับ
ครับ
แสดงว่าคำตอบที่น้องตอบถูกไหมถูกต้อง
ถูกต้องคร
ถูกต้องคร
เลยเก่งมากเลยคัรับ
บ
ับ
น้องซิรินเอาเป็นรางวัลชิ้นไหนดีครับ มีเครื่องครัว มีชุดเครื่องครัวนะครับ
นี่ครับชุดครัวอยู่ที่มาร์ทครับ
ชุดครัวแล้วก็เป็นชุดคุณหมอด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ชุดคุณหมอก็ยังอยู่ที่หิมะอีกอันหนึ่งด้วยนะครับ เอาเป็นชิ้นไหนดีครับ
นี่ครับ
หรือพิเศษกว่านั้นนะครับเรามีนาฬิกานะครับเพราะว่าน้องซิรินน่าจะโตแล้วเอาเป็นนาฬิกาไหมครับ
นาฬิกาค่ะ
เป็นนาฬิกาแล้วกันนะครับเดี๋ยวเราเก็บนาฬิกาไว้ให้อาจจะไม่ได้เอามาโชว์นะครับเดี๋ยวจะเลือกที่เหมาะๆกับน้องซิรินไปแล้วกันครับยังมีใครที่อยากจะโทรมาพูดคุยอีกหรือเปล่านั่งอยู่ด้วยกันหรือเปล่าครับ มีไหมครับ
มีไหมครับ
นี่ครับ
โอ
มีครับโอ้เสียงแจ๋ว
โอ
้เสียง
้
มาอย่างนี้
แจ๋วเลยคร
น้องชาริฟัแน่ๆเลยใช่ไหมครับ
บ
ใช่ครับ
น้องชาริฟไม่สบายไหมครับ
สบายครับ
<laughs> สบายดีนะครับอัลฮัมดุลิลละครับน้องชริฟเกือบหลงกลแล้วนะครับน้องชริฟครับวันนี้รายการของเราจะถามตอบนะครับกับคำถามที่เรานำเสนอในรายการทั้งหมดนะครับน้องชริฟจะตอบคำถามพิเศษหรือว่าจะตอบคำถามที่เราได้วางเอาไว้เป็นคำถามที่1ถึงคำถามที่4ครับ
อัลฮัมดุลิลลาห์ครับ อืม
คำถามพิเศษครับ
เยี่ยมไปเลย
โอ
โอ
นะครับน้องชริฟฉลาดมากเลยนะครับคำถามพิเศษเนี่ยสำหรับน้องๆที่อาจจะไม่มั่นใจนะครับที่จะตอบเป็นอายะกุรอานหรือความหมายนะครับ
้
โอ
เอาละครับคำถามพิเศษนะค้รับถามแล้วก็ตอบเลยนะครับไม่มีตัวช่วยนะครับน้องชริฟ
ครับ
ครับพร้อมหรือยังครับ
พร้อมแล้วครับ
เอาละครับให้หิมะลิงกิตถามเลยครับคำถามพิเศษครับ
โอ้ ถามอะไรดีนะ
เกี่ยวกับรักนบีอะครับเร็วๆเดี๋ยวน้องชริฟ นึกไม่ออก <laughs> ได้หรือเปล่า
อื
อ
ครับ
มื
ม
ง่ายๆดีกว่านะครับ
เชิญเลยหิมะถามเลย
ผมคิดว่าง่ายมากเลยอย่างนี้นะครับผมถามว่า
ว่า
การที่เราจะรักนบีอะครับ อันดับแรก เราควรทำยังไงดีครับ
รักนบีรักนบีต้องทำยังไง
ง่ายๆเลยครับ
ปฏิบัติตามนบีครับ
ใช่ครับ
รักนบีต้องทำตามนบีใช่ไหมครับ
ยกตัวอย่างครับ
เช่นอะไรบ้างหิมะอยากจะถามเพิ่มเติมเช่นอะไรบ้างครับ
ติ๊กตอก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 ครับ
ทำตามซุนนะ
อะไรนะครับ
ทำตามซุนนะครับ
โอ้กว้างจังเลย
โอ้
กว้างจังเลยครับสุนนะเนี่ย
อ่ะ น้องชริฟครับ
ยังไงบ้างอะครับ
อะไร
มือขวาครับ
ทานข้าวด้วยมือขวาใช่ไหมครับ
โอ้
โอ้ถูกต้องเลย
เก่ง
ถูกต้อง
เก่งมาก
มากเลย
เลยครับเก่ง
เลย
ครับ
มากๆเลยครับ
ถูกไหมถูกไหมหิมะถูกไหม
ถูกต้องครับ
โอ้อย่างนี้แจกรางวัลไปเลยดีกว่าแล้วน้องชริฟจะเอารางวัลชิ้นไหนดีล่ะครับน้องชริฟครับมีเครื่องมือช่างนะครับที่เป็นค้อนนะครับมีเลื่อยด้วยเป็นเลื่อยแบบเลื่อยไม้ประแจ
โอ้
เอาชุดช่างครับ
เอาชุดช่างนะครับเดี๋ยวเอาสักอันนึงแล้วกัน้เดี๋ยวพี่คลีเลือกไปให้เอาละครับเอาอันนี้ให้กับน้องชริฟแล้วกันเก็บไปเลย
จุดช่างด้วยโอ ครับมีมัดเก็บให้ครับมีมัดเก็บให้แล้วนะครับ
ครับขอบคุณน้องชริฟน้องสลีนมากเลยโอกาสหน้าโทรมาพูดคุยกันใหม่นะครับเพราะว่าคิดถึงมากเลยนะครับ อินชาอัลลอฮ์นะครับ
อินชาอัลลอฮ์ครับ
พอบอกโทรมาใหม่เงียบเลยเอาละครับไม่เป็นไรขอบคุณน้องชริฟน้องสลีนนะครับและน้องที่ไม่ได้มาพูดคุยในรายการด้วยนะครับรวมถึงคุณพ่อคุณแม่ครับยะซากุมุลลอฮ์ค็อยรอนครับโอกาสหน้าโทรมาพูดคุยกันใหม่ครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ครับ
ครับ วะบะเราะกาตุฮ์คร
กาตุครับ
บ
มาแล้วมากันเลย กาโตครับ
ครับผมพร้อมเพรียงกันมากครอบครัวมาสตูนะครับ
คร
แอับติดตามอยู่เบื้องหลังตลอดเลยนะครับและครอบครัวนี้แอบพูดถึงอะไรที่มันคล้ายๆกับช่วงนี้ของรายการเราด้วย
บ โอ
โอ
ง้งหรือเปล่าอะไรมัน
อะไรเหร้อครับพี่บกร
อะไรครับ
คล้ายๆ
ี
คือเราเคยจัดค่ายนะครับที่ชื่อว่าค่ายหนูรักอิสลาม
อ๋อ
โอ้
นะครับแล้วอินชาอัลลอฮ์ช่วยกันขอดุอานะครับอาจจะมีการจัดค่ายนี้ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้ว
ครับ โอ้
อืม
เล่าให้ฟังแล้วกันนะครับหากยังไม่มีน้องๆโทรเข้ามานะครับว่า ค่ายนี้นะครับพิเศษมากเลย เพราะอะไรรู้ไหมครับ
โอ
มันเป็น้ยังไงอะครับ
เพราะว่ามันไม่เหมือนกับค่ายอื่นในเรื่องของชื่อและในเรื่องของสิ่งที่อยู่ในค่ายนั้นนะครับเพราะว่าเราไม่ได้มานั่งเรียนกันอย่างเดียวเราจะเป็นกิจกรรมทั้งค่ายเลย
ครับ โอ
โอ
สนุกส้นานแน่นอนนะน้องๆก็ได้รับประโยชน์กันอย่างมากมายนะครับ
้
ใช่ครับ
เล่าให้น้ำลายไหลก่อนนะครับเขาเรียกว่าเป็นการเรียกน้ำย่อยก่อนนะครับแต่ยังไม่รู้ว่าจะได้จัดอะไรยังไงนะครับหรือว่ามีรายละเอียดยังไงเนี่ยนะครับแต่ที่น่าสนใจก็คือช่วงนี้นะครับน่าจะเป็นชื่อตอนของค่ายว่าหนูรักนบี
โอ้ หนูรักนบีซะ
โอ้หนูรักนะ
นะครับ
ด้วยคร
เบ
เพราะว่าน่าจะตรงกับคอนเซปต์นะครับกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในปัจจุบันที่กำลังมีคนดูถูกดูหมิ่นท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับดังนั้นสำหรับบ่าวตัวน้อยผู้ศรัทธาตัวน้อยๆครับหิมะลิกิตครับก็จะต้องมา
ับ ครับ
ครับ
แสดงพลังในการบอกว่าหนูรัก
รักนบ
รักนะเบ
นบี นะครับแล้วก็มาเรียนรู้วิถีชีวิตแบบท่านนบีว่านบีกินยังไงนบีเดินยังไงนบีแต่งตัวยังไงนะครับนบีใช้ชีวิตในแต่ละวันเนี่ยยังไงบ้างนะครับเราก็อยากจะเป็นคนที่ใกล้ชิดนบีเหมือนที่น้องชริฟบอกนะครับก็ต้องทำตัวให้ใกล้ชิด
ี ใช่ครับ โอ้โห ทำตามนะ ใกล้ชิดนบีใช่ไหม
นะเบนะครับ
นะครับทำตามนบีนั่นเองนะครับหิมะกะลิงกิตครับ
ครับ ครับ
เอาเมื่อกี้จะถามหิมะกะลิงกิตนะครับยังไม่ทันได้ถามมีสายสดมาอีกแล้วเหรอครับเชิญ
โอ้
โอ้
เลยครับตัดสายสดมา
รอดอีกแล
รอด
เลยครับ
้ว
<laughs>
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ครับ
สลามอะลัยกุมครับ
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับ
ครับน้องอะไรครับ
น้องบัชีรีนครับ
น้องหมูบัชชีรีนใช่ไหม
มูบัชชีร
โอ
ครับ
ี
้
น
น้องหมูบัชชีรีนโทรมาจากไหนครับ
สุราษฎร์ครับ
จากสุราษฎร์ใช่ไหมครับ
จากสุราษฎร์ใช่ไหมครับ
โอ้สุราษฎร์ครับ
อ๋อได้ยินว่าจากศิริราชนะครับมันคล้ายๆกันครับจากจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับน้องมุบัชชีรีนชื่อเพราะจังเลยน้องมุบัชชีรีนได้ติดตามรับชมรายการตลอดเลยหรือเปล่าครับ
เฮ้ยไม่ใช่ครับ
บางครั้งก็ติดตามครับ
อ๋อและสัปดาห์นี้แหละครับได้ดูตลอดเลยหรือเปล่าครับ
ไม่ตลอดครับ
ไม่ตลอดงั้นเป็นคำถามพิเศษละกันนะครับเพราะว่าถ้าหากว่าเป็นคำถามที่อยู่ในเขาเรียกว่าในคำถามที่เราวางเอาไว้เนี่ยอาจจะยากสำหรับน้องที่ไม่ได้ติดตามต้ลอดนะครับที่ถามก่อนจะได้รู้ว่าควรจะถามคำถามไหนนะครับเอาละครับถึงตาลิงกิตแล้วลิงกิตครับคำถามพิเศษนะครับที่จะมอบของรางวัลให้กับน้องนะครับน้องวชิรินตั้งใจฟังเลยว่าลิงกิตจะถามอะไรกับน้องวชิรินนะครับแล้วน้องวชิรินจะตอบได้หรือเปล่าเกี่ยวกับเรื่องของการรักนบีครับเอาละครับลิงกิตครับตั้งคำถามกับน้องวชิรินเลยก่อนที่จะหมดเวลาในวันนี้ครับเชิญเลยครับลิงกิตครับ
ลิงกีด โอ นี่ อีมัดรอดแล้ว โอ้ได้อยู่แล้ว เร็วครับลิงกีดเร็วครับ
เดี๋ยวครับขอคิดดูก่อนครับ
เร็ว
<laughs> เอาลิงกิต
เร็วลิงกีดหมดเวลาแล้วจะหมดเวลาแล้ว
เดี๋ยวน้องไม่ทันได้ตอบ
เร็ว
ตอนก่อนที่จะนอนนะครับต้องทำยังไงบ้างครับ
หมายถึงที่เป็นแบบอย่างจากท่านนบีเหรอครับ
ใช่ครับ
อ๋อเรารักนบีเราก็ต้องทำตามนบีน้องวชิรินครับลิงกิตถามว่า ก่อนนอนเนี่ยนบีทำอะไรน้องวชิรินทราบหรือเปล่าแล้วอะไรที่เป็นการทำตามแบบฉบับของท่านนบีครับน้องวชิรินครับ
โอ้ คำ
อาบน้ำละหมาดก่อนนอนครับ
อาบน้ำละหมาดก่อนนอนเป็นยังไงถูกหรือเปล่าลิงกิตครับ
โอ้ ถูกหรือเปล่าครับเนี
ถูกค่รับ
ย
เก่งมากเลยแสดงว่าได้รางวัลใช่ไหมครับเนี่ย
โอ้ถูกด้วยครับ
ได้เลยครับ
ได้รางวัลเลยน้องวชิรินครับตอนนี้เราเหลือของรางวัลอีกไม่กี่ชิ้นแล้วนะครับ นะครับเป็นเครื่องมือช่างอีก2อันนะครับที่ไม่เหมือนกันเลยนะครับสำหรับน้องวชิรินน่าจะเป็นของผู้ชายนะครับแล้วยังมีของรางวัลที่ไม่ได้เอามาโชว์อีกนะครับน้องวชิริน2ชิ้นนี้เอาเป็นชิ้นไหนดีครับ น้องวชิรินก็บอกไม่ถูกเหมือนกันเอาเป็นชิ้นไหนเอาเป็นเครื่องมือช่างนะครับน้องวชิรินครับ
ครับ
โอ
ได้เลยนะครับเดี๋ยวยังไง้
โอ
ทีมงานจัดไปให้น้องวชิรินนะครับ
้ เดี๋ยวเก็บไว้ให้นะครับ
มา
ครับญะซากัลลอฮุค็อยรอนน้องวชิรินโอกาสหน้าโทรมาพูดคุยกันใหม่นะครับ
มาเก็บให้ครับ
ครับ
ครับญะซากัลลอฮุค็อยรอนอีกครั้งครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ครับ
อะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอ
สลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะ
รอตุลบากาตุ
ฮิวะบะเราะกาตุฮ์
กาตุฮ์คร
ครับผม
ครับ
ับ
ตาลิงกิตกับหิมะตอบแล้ว
มีสายเข้ามาอีกสายหนึ่งนะ
ไม่มีสายเข้ามาเลยครับแต่หมดเวลาแล้ว
เร็วครับจะหมดเวลาแล้ว
มีแน่เลย
หมดเวลาแล้วหิมะกับลิงกิตเตรียมคำตอบเอาไว้ให้ดีเลยเดี๋ยวคราวหน้าต้องมาถามให้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ครับรายการเบาตัวน้อยหมดเวลาลงแล้วนะครับขอบคุณท่านผู้ชมน้องๆที่ติดตาม
ครับ ครับ ว่าหมดเวลาสนุกแล้วส
เร็วจังเลย
รับิชมรายการนะครับสำหรับวันนี้ต้องบอกลากันไปก่อนมาพบกันได้ใหม่ในสัปดาห์หน้าครับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์วัสสลามุอะ
อัสสลามุอะลัย
วะอะลัย
ลัยกุม
กุมวะ
กุมวะ
วะเราะห์มะ
เราะห์มะตุลลอ
เราะห์มะตุลลอฮิวะ
ตุลลอฮิวะบะเราะกา
ฮิวะบะเราะกา
บะเราะกา
ตุฮ์
ตุฮ์คร
ตุฮ์ครับ
ครับ
ับ